วันนี้เราได้รับเกียรติจาก คุณราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ New Alternative
ปาร์ตี้
Party ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ และ คุณธนสรรกุลเพตรานนท์ที่ปรึกษาหน้าพรรคทางเลือกใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราก็มาปรึกษารือกันว่า ตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศ
ครับ
โดยการรัฐประหาร
ครับ
แล้วก็ ทดลองงานบริหารงาน5 ปี ได้รัฐธรรมนูญมาฉบับหนึ่ง
ครับ
ว่าการบริหารประเทศนั้น จะต้อง มีพรรคการเมืองเพราะประเทศเราเป็นนิติรัฐ
ครับ ครับ
พรรคการเมืองต้องส่งผู้สมัคร
ครับ
แล้วก็มาเป็นรัฐบาล
ครับ
ในรัฐบาลนั้น ยังมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ครับ
นะมีรายละเอียดมากมาย
มีงูเห่าด้วย
ซึ่งมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นวันนี้ นอกจากปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองแล้วเรามาสรุปกันว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป หัวหน้าพรรคคือนายกรัฐมนตรี
ครับ
คนต่อไปจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทุกพรรค
ครับ
ตอนนี้ พี่น้องก็จะต้อง มาดูมาฟังมาชม
ฮะ
ว่าพลเอกประยุทธ์ทำมาเต็มที่แล้ว5 ปีบวก2 ปี
ฮะ
เหลืออีกปีเศษ
ครับ
พรรคการเมืองทุกพรรคจะต้องมาเสนอให้ประชาชนเลือกว่า
ครับ
พลเอกประยุทธ์ทำได้เท่าไหร่มีอะไรที่จะแก้ไขครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ พรรคทางเลือกใหม่จะมานำเสนอนโยบาย
ครับ
ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ
ว่าพี่น้องประชาชนจะตัดสินใจ เลือกใครมาเป็นรัฐบาลมาเป็นสส
ครับ
ครับเรียนเชิญครับเชิญคุยกับพี่น้องครับ
ขอบคุณอาจารย์ประเสริฐเลิศยโสนะครับแล้วก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสพรรคทางเลือกใหม่ สมาชิกมากกว่า 25,000 คนสาขา มากกว่า 7 สาขาที่ใช้คำว่ามากกว่าขณะนี้อยู่ขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ยอีกประมาณ 10 สาขานะฮะก็จะครบ 10 เป็น 10 สาขานะครับดังนั้นพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า กรุณาเลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายตอบโจทย์ ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง นั้นพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยเขามีนโยบายเนี่ยเพื่อปากท้องพี่น้องประชาชนไม่ได้มีนโยบายเพื่อสร้างองค์ประกอบ ความชอบธรรมให้กับผู้ที่มีอำนาจอยู่ในขณะนี้ดังนั้น ในระบอบรัฐธรรมนูญ ปีท่านโทษในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยถูกไหมเขากำหนดให้พรรคการเมืองเนี่ยต้องมีนโยบายต้องมีอุดมการณ์ของพรรคการเมืองดังนั้นพรรคทุกพรรคเนี่ยก็จะมีนโยบายที่ถูกนำเสนอเนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยดีหมดครับแต่สุดท้ายเนี่ย พี่น้องประชาชนจะตัดสินใจในนาทีสุดท้ายก็คือว่า นโยบายพรรคไหนจ่ายมาก เลือกพรรคนั้น ถ้าอย่างนี้ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ New Normal ประเทศไทยไปไม่ได้เดินไม่ได้ นั้นในสภาต่อไปก็จะมีแต่ เศรษฐีและอภิมหาเศรษฐี ที่จะมาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยดังนั้นพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคที่ไม่มีเงิน มาสนับสนุนเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เข้าสภาเลยดังนั้นพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่เนี่ยย่อมมีความสูญเสียตามมา แต่ ความสูญเสียที่ตามมานั้นปุ๊บเนี่ยพรรคทางเลือกใหม่เราเล็งเห็นแล้วว่ามันเป็นความสูญเสียที่คุ้มถ้าหากพี่น้องประชาชนตัดสินใจเลือกพรรคทางเลือกใหม่พรรคทางเลือกใหม่เนี่ยมีนโยบายดีนะครับที่ตอบโจทย์อยู่ในขณะนี้เนี่ย ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยเราได้ข่าวดี จากทางสายใต้ว่า พรรคทางเลือกใหม่ได้เติบโตทางสายใต้เนี่ยอย่างเป็นล่ำเป็นสันใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่า เราสามารถขายอุดมการณ์นิยมอุดมการณ์นิยมคืออุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ นะครับ มี หัวคะแนนของพรรคการเมืองใหญ่ มีอดีตผู้สมัคร ของพรรคอื่น นะฮะ